นิทานเรื่องแกะน้อยผู้กล้าหาญ กลางทุ่งหญ้าเขียวขจี มีฝูงแกะอาศัยอยู่อย่างมีความสุข ในหมู่พวกแกะมีอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อเจ้าขนปุย ที่ขี้สงสัย และชอบการผจญภัย ขนปุยมักชอบถามแม่แกะเกี่ยวกับโลกภายนอก แม่จ๋า ทำไมเราต้องอยู่แต่ในทุ่งหญ้านี้ล่ะ ขนปุยถาม เพราะที่นี่ปลอดภัยจ้ะลูก โลกภายนอกมันอันตรายมากมาย โดยเฉพาะเจ้าหมาป่าที่คอยซุ่มอยู่ แม่แกะตอบ แต่ขนปุยยังคงสงสัยและอยากรู้อยากเห็น วันหนึ่งมันตัดสินใจแอบเดินทางจากฝูงเพื่อสำรวจโลกกว้าง ขนปุยกระโดดข้ามลำธาร เดินลัดเลาะเข้าไปในป่าที่มันไม่เคยเห็นมาก่อน ขณะที่กำลังตื่นตาตื่นใจกับดอกไม้ป่าและผีเสื้อ เสียงเห่าหอนดังขึ้นจากพุ่มไม้ แกะน้อย เจ้ากำลังจะเป็นอาหารของข้าแล้ว ขนปุยตกใจสุดขีด มันตัวสั่นด้วยความกลัว แต่แทนที่จะยอมแพ้ มันใช้สติคิดหาทางรอด ขนปุยมองไปรอบๆ และเห็นกอหนามสูงอยู่ใกล้ๆ มันรีบกระโดดเข้าไปซ่อนตัวในพุ่มหนาม แม้จะเจ็บเล็กน้อย แต่หมาป่าก็ไม่สามารถเข้าไปถึงตัวมันได้ โอ้ย หนามพวกนี้ตำข้าจนเจ็บไปหมด หมาป่าร้องลั่น ก่อนจะล่าถอยไป เมื่อหมาป่าจากไป ขนปุยรีบกลับไปฝูงอย่างปลอดภัย และหลังจากวันนั้น มันก็เล่าเรื่องราวการผจญภัยให้เพื่อนแกะฟัง พร้อมเตือนให้พวกมันรู้ว่า ความกล้าหาญที่แท้จริง คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินหน้า และเมื่อไหร่ควรถอยเพื่อเอาตัวรอด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัวอะไรเลย แต่หมายถึงการรู้จักใช้สติและไหวพริบ เพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์อันตราย